มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อจะนำไปโยนิโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการไถ่ถอน อุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ เป็นการเกิดขึ้นแห่งโลก นะ โลกที่เรารู้จักเนี่ย ถ้าเป็นโลกในทางภาษาคนก็คือมันเป็น เทหวัตถุ ที่ลอยอยู่ นะ ในอวกาศ นะ แต่โลกในทางธรรม นะ มีความหมายแตกต่างออกไป ตอนนี้การก่อขึ้นแห่งโลกหรือการเกิดขึ้นแห่งโลกเนี่ยก็คือการที่มี อุปทานในขันธ์ ก็เรียกว่าการเกิดขึ้นแห่งโลกมีชื่อ อีกชื่อหนึ่งว่า ปัญจุปทานขันธ์หรืออุปทานในขันธ์ มีลักษณะเป็นอย่างไร พุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย เนี่ยเพราะอาศัยตาด้วย อาศัยรูปด้วย จึงเกิดจักขุวิญญาณขึ้นมา แสดงว่าเมื่อมีตาไปกระทบรูป ก็เกิดการรับรู้ทางตา เนี่ยเขาเรียกว่า จักขุวิญญาณนั่นคือวิญญาณทางตาได้ปรากฏ ตอนนี้การประจวบพร้อม หรือการปรากฏพร้อมทั้ง3เหตุ ก็คือตารูปและก็ การรับรู้ทางตา ทั้ง3นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเกิด ขึ้นแห่งผัสสะผัสสะคือการปรากฏ การกระทบ แล้วรับรู้ในการกระทบนั้นเขาเรียกว่าผัสสะนะ เพราะมีผัสสะเป็นเหตุ จึงเกิดมีเวทนา เวทนาคือความรู้สึก เมื่อผัสสะกระทบ อย่างตากระทบรูป ก็เกิดความรู้สึกพอใจบ้างต่อรูปนั้นไม่พอใจบ้างต่อรูปนั้น เฉยๆบ้างต่อรูปนั้น นะ เพราะมีเวทนาเป็นเหตุ จึงเกิดมีตัณหาเนี่ยเพราะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือเฉยๆแล้วก็เกิดกิเลส เมื่อเกิดกิเลสมันก็เกิดตัณหา ตัณหาคือจิตที่ทะยานอยากออกไปตาม การสั่งการของกิเลส นะ ถ้าพอใจ หรือสุขเวทนาก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าราคะหรือว่าโลภะ ตัณหาที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามอำนาจของราคะหรือโลภะ นะ แต่ถ้าเกิดความไม่พอใจ หรือทุกขเวทนา มันก็เกิดกิเลสตัวโทสะ ตัณหาก็เป็นไปตามอำนาจของโทสะ หรือประเภทอทุกขมสุข ก็คือยัง กึ่งๆระหว่างสุขบ้างทุกข์บ้าง ก็เกิดกิเลสตัวโลภะความอยากหรือตัณหาก็เป็นไปตามอำนาจของโลภะ นะ ตอนนี้พอมีตัณหาเป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุ ก็เกิดอุปทาน อุปทานคือความยึด ความยึด ในตัณหาเหล่านั้น ในความเป็นตัวตนเหล่านั้น ในความ พอใจไม่พอใจเหล่านั้นในความยินดียินร้ายเหล่านั้น นะนั่นคือมีการยึดมั่นถือมั่นละ นะ เพราะมีอุปทานเป็นเหตุ จึงเกิดภพ ภพคือสถานที่ตั้งนะตัณหาคือความอยาก อยากที่เป็นตามอำนาจของกิเลสก็มีความยึดยึดแล้วก็ไปสร้างภพ ไปสร้างภพ คือสถานที่เกิดแห่งทุกข์ เมื่อมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติคือการเกิดของ การกระทำต่างๆที่ประกอบด้วยตัวตน นะก็เกิดความคิด นะ คิดแล้วจะนำไปสู่การพูดหรือการทำ นะการคิดเขาเรียกว่ามโนกรรม การกระทำเขาเรียกว่ากายกรรมการพูดเขาเรียกว่าวจีกรรมเพราะฉะนั้นกรรมทั้ง3ประการ จึงปรากฏขึ้นแล้ว นะแต่เป็นกรรมที่ประกอบด้วยความเป็นตัวเป็นตน นะ ตอนนี้พอชาติปรากฏ ชาติปรากฏเป็นปัจจัยแล้วเนี่ยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้น นี่คือการเกิดขึ้นแห่งโลก เพราะนั้นการปรากฏ แห่งโลกเนี่ยโลกนี้เป็นโลกทางตาเพราะมันเป็นเหตุที่ว่าตากระทบรูปนะนั้นโลกทางตาได้ปรากฏขึ้นแล้วนั่นคือทุกข์ทางตาได้ปรากฏขึ้นแล้ว นะนี่คือการเกิดขึ้นแห่งโลกนะ ตอนนี้นอกจากมีทางตาแล้วเนี่ย ก็ยังมีทางหู ทางหูก็เหมือนกับทางตา อาศัยหู อาศัยเสียงก็เกิดวิญญาณทางหู นะก็เกิดผัสสะทางหูเกิดเวทนา ทางหู เกิดตัณหาทางหูเกิดอุปทานภพชาติ ก็เหมือนกันกับทางตา เพราะฉะนั้น โลกที่ปรากฏ จึงมีทั้งหมด6โลก คือโลกทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้น ทางกายและก็ทางใจ เพราะฉะนั้นคำว่าโลกของพระพุทธองค์หมายถึง การปรากฏขึ้น ของผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ และไปจบอยู่ที่ทุกข์ ทางตา ทุกข์ทางหู ทุกข์ทางจมูกทุกข์ทางลิ้นทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ นะ นี่แหละ พระพุทธองค์ตรัสว่านี่แหละคือการก่อขึ้นแห่งโลกเป็นด้วยอาการอย่างนี้ นะตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่านะคำว่าโลกในภาษาคนกับโลกในภาษาธรรม มีความหมายต่างกัน เพราะนั้นการปรากฏขึ้นแห่งโลกทางธรรมก็คือเกิดทุกข์ นะ จากเหตุทั้ง ผัสสะทั้ง6ก็คือทุกข์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจนะเราจะจัดการกับมันยังไง นะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องนำไปศึกษาและปฏิบัติเพื่อจัดการกับโลกที่มันปรากฏ เพื่อไม่ให้โลกนั้น มาเป็น อันตรายต่อจิตของเราได้ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอติดตามธรรมะสั้นๆที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ